สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุดรเมล่อนฟาร์มนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เกิดจากความชอบของหนึ่งเองที่เป็นคนชอบท่องเที่ยวเชิงเกษตร แล้วก็เลยอยากจะทำให้อุดรธานีมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบนี้เกิดขึ้นบ้าง ก็เลยได้ลงมือทำมาตั้งแต่ปี 2557 เป็นต้นมานะคะ ในฟาร์มของเราจะเน้นการปลูกพืชผักผลไม้ในโรงเรือน ซึ่งพืชผักผลไม้ของเราก็จะมีเมลอน มีแตงโมเนื้อสีส้ม มีฟักทองบัตเตอร์นัทสควอชมีข้าวโพดเพียวไวท์ฮอกไกโดนะคะของเราก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ให้ความรู้กับนักศึกษากับเด็กนักเรียนนะคะ บุคคลทั่วไปที่ได้มาเยี่ยมชมค่ะ หนึ่งจบพยาบาลค่ะ พยาบาลวิชาชีพได้ทำอาชีพพยาบาล 4 ปีที่จังหวัดเลยค่ะ ก็ได้เห็นผู้ป่วยมากมายที่เขาได้เจ็บป่วย ส่วนใหญ่ก็เกิดจากที่เราทานอาหารที่มีสารพิษการพ่นยาฆ่าแมลง พวกแปลงเปิดก็เลยทำให้เราออกมา เราอยากให้มีแหล่งท่องเที่ยวอย่างเงี้ยในอุดรธานี แต่ว่าก่อนที่จะทำก็คือเลือกแล้วแหละว่าจะทำผลไม้หรือว่าผักดีๆออกมาให้กับลูกค้าได้ทานกัน สำหรับการปลูกพืชผักผลไม้นะคะ ในฟาร์มของเราเริ่มจากการที่เราต้องเลือกคัดสายพันธุ์ที่ดีนะคะ อย่างเช่นเมลอนเราก็จะเลือกสายพันธุ์ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลี ซึ่งเราใช้การนำเข้าเมล็ดพันธุ์นะคะ อย่างข้าวโพดเพียวไวท์ฮอกไกโด ฟักทองบัตเตอร์นัทสควอชแตงโมเนื้อสีส้มก็คือเราต้องคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีที่สุดเพื่อมาปลูกที่ฟาร์มค่ะ ค่ะสำหรับเมลอนที่เราผสมเกสรแล้วนะคะ เราก็จะเลือกคัดลูกเมลอนที่ดีที่สุดก็คือขนาดเท่าไข่เป็ดไข่ไก่นะคะ แล้วก็สมบูรณ์ที่สุด 1 ต้นจะมีแค่ 1 ลูกนะคะ แล้วก็เลี้ยงไปจนถึงลูกเขาอายุอยู่ที่ประมาณ 45-50 วันนะคะ แล้วสำหรับการปลูกในโรงเรือนนะคะ ก็คือจะไม่มีแมลงเข้ามานะคะ ป้องกันแมลงแล้วก็งดการใช้สารเคมี อยู่ที่นี่เราจะใช้ชีวภาพในการฉีดพ่นให้กับเมลอนที่อยู่ในโรงเรือนนะคะ อย่างเช่นพวกไตโคเดอร์มาบิเวเรียนะคะ ซึ่งเราเพาะเองแล้วก็ขอหัวเชื้อมาจากกรมวิชาการเกษตรทำให้ลูกค้าที่มาที่ฟาร์มเนี่ยเกิดความมั่นใจในการที่จะซื้อผลผลิตของที่ฟาร์มเรากลับไปนะคะ ทำแล้วไม่สำเร็จเลย เพราะว่าเราปลูกข้างนอกแล้วเราคิดว่าทำเมลอนคงจะง่าย แพงๆใครปลูกก็คงจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปลูกไป100 ต้นก็ไม่ได้กินเลยค่ะ ก็ลูกเล็กๆเท่านี้ไม่โต ตอนนั้นถามว่าท้อไหมท้อนะคะท้อจนคิดว่าขายที่ตรงนี้เลยดีไหมพูดกับพนักงานเลยด้วยซ้ำไปว่าตัดสินใจที่จะขายแต่ว่าพอวันนึงมีคนมาถามซื้อเราจริงๆเรากลับไม่อยากขายเรากลับเสียดายเพราะว่าเรายังรักที่ตรงนี้อยู่มากมายจริงๆ ข้อดีสำหรับการปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆในโรงเรือนนะคะเราก็จะไม่ได้ใช้สิ่งที่เป็นเคมีในการพ่นแมลงผลดีก็จะเกิดกับตัวเราด้วยเกิดกับลูกค้าที่เดินชมฟาร์มด้วยเกิดกับพนักงานของเราด้วยนะคะแล้วก็การสูดอากาศบริสุทธิ์ในสถานที่ท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ลูกค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์กลับไปก็จะได้ผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพในการที่จะต้องไปรับประทานที่บ้านนะคะ สำหรับเมลอนที่ฟาร์มก็จะมีประมาณ 20 สายพันธุ์ ซึ่งแยกเป็นสายพันธุ์หลักๆ ก็จะมีญี่ปุ่น เกาหลี ไทย แล้วก็ยุโรป สำหรับญี่ปุ่นเนี่ยเนื้อเขาจะมีความเด่นชัดก็คือมีความนุ่ม ความหอม บางทีเก็บไปถึง 10 วันใช้ช้อนตักได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเกาหลีเนื้อเขาจะสานเส้นใยเหมือนเนื้อปีโป้ จะมีกลิ่นหอมคล้ายน้ำอ้อย ถ้าเป็นสายพันธุ์ยุโรปแล้วก็ไทยจะเป็นสไตล์เนื้อกรอบแล้วก็หอม แตงโมที่ฟาร์มจะมีแตงโมไร้เมล็ด แล้วก็แตงโมตอร์ปิโดอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อสีส้มเป็นพันธุ์เฉพาะที่ฟาร์มเราปลูกเน้นเป็นสายพันธุ์นี้นะคะ จะมีความกรอบมาก มีความหอมหวาน ซึ่งจะแตกต่างจากแตงโมที่ปลูกทั่วไปข้างนอกตามท้องตลาด เพราะว่าถ้าปลูกข้างนอกจะมีน้ำที่เยอะ แต่ของเราเนี่ยน้ำจะไม่ค่อยเยอะค่ะ ถ้าเป็นฟักทอง butternut squash นะคะ ถ้าเป็นคนที่ชอบสุขภาพ หรือว่าลดน้ำหนัก แล้วก็แนะนำให้ผ่าครึ่ง แล้วก็นึ่งใช้ช้อนตักทานได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีความมันเนื้อแน่นเหมือนเนื้อเค้ก butter แล้วก็มีความหวานนะคะ หรือว่าลูกค้าอาจจะเอาไปนึ่งแล้วก็ไปปั่นใส่กับนมสด ก็จะเป็นฟักทอง butternut milky แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือข้าวโพด Pure White ฮอกไกโดตัวนี้จะหวานหอมเหมือนกับเราทานน้ำนมฮอกไกโดอะค่ะ เป็นข้าวโพดที่ทานสดอย่างเดียว ไม่แนะนำให้ต้ม ไม่แนะนำให้ย่างนะคะกลิ่นเขาจะหอมมาก แล้วก็ถ้าอยู่ญี่ปุ่นฝักหนึ่ง300 บาท แต่นี่คือที่ฟาร์มเรานำมาให้ถึงที่นะคะ ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นก็แค่ 50 บาทค่ะ ซื้อกลับบ้านไปได้เลยที่มาได้ตลอดนะคะ ก็จะมีฟักทอง butternut squash เมลอนนะคะ แตงโมเนื้อส้ม แล้วก็ข้าวโพดจะมีทุก 2 อาทิตย์ค่ะ มีค่ะ ก็คือลูกค้าก็สามารถโทรมาได้นะคะ หรือว่าจะติดต่อ inbox ผ่าน Facebook ผ่านเว็บไซต์เข้ามา เราก็จะจัดส่งผ่านเคอรี่นะคะ ก็คือวันหนึ่งถึง 2 วันก็สามารถถึงที่บ้านคุณได้เลยค่ะ เพจของเรานะคะก็คืออุดรเมล่อนฟาร์มนะคะ เบอร์โทร 0857467955 นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ของเรานะคะก็คือ udmelon แล้วก็อุดรเมลอนฟาร์ม .com ค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะที่ฟาร์มก็มีการเริ่มพัฒนาขยายไปสู่ลูกค้าที่อยู่ในตัวเมืองที่ไม่สะดวกมาที่ฟาร์มนะคะ ก็คือเราเปิดช็อปของเราเองนะคะ อุดรเมล่อนฟาร์มที่เซ็นทรัลชั้น 4 นะคะ ตรงข้ามกับแบล็คแคนยอนนะคะเผื่อลูกค้าสนใจอยากไปทานเมนูเมลอนต่างๆนะคะ ของที่ฟาร์มเราที่ไม่ต้องเดินทางมาถึงฟาร์ม ก็สามารถไปที่เซ็นทรัลชั้น 4 ได้สำหรับที่ฟาร์มนะคะ ตอนนี้เริ่มทำเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ เกษตรแนวใหม่เผื่อลูกค้านะคะสไตล์ครอบครัววันเสาร์อาทิตย์อยากพาลูกหลานมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตร ก็สามารถมาเรียนรู้ที่เราได้ เด็กๆ จะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่แท้จริง ได้มาเห็นว่าเมลอนปลูกยังไงนะคะ ต้นอ่อนของเขาต้นแค่ไหนถึงจะไปปลูกได้ แล้วกว่าเขาจะโตขึ้นมาเป็นเมลอนให้เราได้ทานได้นะคะ ต้องใช้เวลาการดูแลมากมายแค่ไหนสำหรับที่ฟาร์มเรายินดีที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับน้องๆ นักเรียนนักศึกษานะคะ หน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภาคเอกชนต่างๆนะคะ ที่จะเข้ามาให้เราได้สอนแล้วก็ให้ความรู้ เราก็ยินดีที่จะร่วมมือช่วยกันทำให้แหล่งท่องเที่ยวที่ตรงนี้นะคะ เป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ต่อไปค่ะ